ครับผมครับสวัสดีวันทำงานวัน วันพุธวันพุธ ครับก็ปล่อยให้เริ่มทำงานแล้วครับหลังจากหยุดไปเดือนกว่า
บักมุย ไปไปขนาด ไปขนาดนี้เนี่ย
ได้
ตัดเหล็กอะไรอ่ะ
พอตัดเลยรู้พอดู
ทำไมมีเศษอีกแล้วอ่ะเก็บไปเมื่อวานเนี่ยเซิร์ฟ ทำไมมีเศษอีกแล้ว
เนี่ยเด็กเด็กเยอะ
ตัดเลย นี่เหล็กยาวเนี่ยตัดเลยไม่เป็นไร
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ <laughs> ไม่พอเลยโอ้ยพอเขาสั่งมาให้ใหม่อยู่เยอะแยะเลย
พอแล้วแค่นี้แหละ อย่าตัดสั้นตอมพอซื้อไหม
เออ
ใช่ไหม
เนี่ยมันก็เศษสั้นๆใช้ไม่ได้อีก
กันแตกหน่อย
ครับหลังจากหยุดไปเดือนกว่า จากเหล็กใหม่ๆกลายเป็นเหล็กแดงเผือกเลยสนิม ผ้าคลุมก็ไม่อยู่ครับฝนตกใส่ผ้าคลุมก็ไม่อยู่เลยสนิมกินเลย
อีกฟ้าทำงูเลยเนี่ย
อืม
ฟ้าฟ้าทำข้อเลยเนี่ย ตอนนี้ครูเนี่ย
ท่านลิฟมีไหมพี่ละ
ฮะ
ท่านลิฟมีไหม บนประตูอะ
ไม่มี
ไม่มีอะ
ไม่มี มีแต่กำแพง ไม่มีคาน
ไม่เคยเจอเลยลิฟต์ไม่มีขาด
ไม่มี
มีแต่พื้นอย่างเดียว
มีแต่กำแพงแล้วก็แค่นั้นแหละแล้วก็พื้นนั่งเรื่องนั่นเลย
อ๋อ
ลิฟต์ไม่มีคาน
พอแล้ว
อ๋อถูกต้องแล้วลิฟต์ไม่มีคานเราเทลิฟต์แล้วก็เทพื้นเลยไหมเอาเหล็กเหล็กตอนในในเหล็กลิฟต์เนี่ย
เอ้ยนี่นี่ส่งให้ใคร ส่งให้ใคร ส่งให้ใครเจ๊เจ็บ
ไม่
ฮะ ถ่ายทำไม
ถ่ายไปงั้นแหละ ถ่ายดูไงว่าเขาตัดยังไงเขาดัดยังไงเห็นไหมล่ะ เออ
ดูดินะ
<laughs>
ขอบคางขอบสองคาง เป็นมุมสองคางเป็นคางออประตู หนึ่งสองแล้วก็เปาะอยู่ตรงกลาง นี่ นี่ซอสจะนี่มานี่ทำไมไม่เป็นทำเป็นปอได้นี่นี่ก็เอาตัวยูสอด อยู่จากนี้เลยก็นี่ เครื่องเลขอยู่นี่ ทำทำเป็นปอทีเดียวเลยนี่ปอแล้วใส่
อ๋อ
ที่ใส่ที่ใส่เป็นปอบ
คือ ตัวนี้สองข้างใช่ไหมเนี่ย
สองคางก็นี่ประตูใช่ไหม
สอง สองข้างก็
อ่ะ อันนี้สองอันนี้ประตูอันนี้ประตู
สิบสี่สิบสี่ยี่สิบแปดสิบแปด
ทำเป็น
ทำเป็นปอดี
ห้า
ทำเป็นปอก
กว่า
สิบหก
ก็ได้
เดี๋ยวนี้ตัดทูยูไปแล้วเดี๋ยวอีกชั้นหนึ่งก่อน
ดัดดัดตัวอยู่ไปแล้วดัดแค่
อะไร อะไรสิบแปดห้าสิบหกสิบแปดสามหก
ยี่สิบแปด ห้าสิบหก
สิบแปด
นี่ไงตัวเลขก็มีนี่
โอ้ยี่สิบแปด
ชุดเอชุดหนึ่งก็ยี่สิบแปดอ่ะสองชุดก็
เดี๋ยวอีกชั้นหนึ่งผมทำเป็นปอ
อ่าอ่า
ใส่ปอแล้วก็ใส่ตุไอ้ปอปลาซอสตัวนี้มาปุ๊บตัวนี้ปุ๊บ
แต่ตัวนี้มันต้องใส่สลับอยู่แล้วปอปลา
ครับ แต่ผมนึกว่าทำไมใช้ใช้ใช้เป็นปอดีกว่านี่ ปอปอ
เออว่ามันเปลืองเหล็กนี่
ไม่ใช่ไอ้ที่เป็นปอดไม่เปลืองเลย
เรื่องใครยิงแค่ปอเอง
นี่ครับชั่วโมงที่เรารอเครนยกเหล็กขึ้นแท่นตัด มันจะมีอยู่สองแท่นนะนี่ตัวตัดตัวหนึ่ง แล้วก็หัวนู้นแท่นตัดอีกตัวหนึ่ง เหล็กอยู่ตรงนู้นยกเครนยกมาใส่ปั๊บ
แล้ว
นั่นครับรอเครนอยู่
ไม่มีคานใช่ไหม
เครนตัวกลางตัวนี้ไม่ว่างดึงลิฟต์อยู่ รอนะครับจะชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงนั่นแหละ นู่นเครนอีกตัวหนึ่ง ไม่ถึง